สวัสดีครับ พบกันในรายการ ชมรมโหราศาสตร์เอกอุ นะ เทพนิมิตพยากรณ์ ซึ่งรายการของเราในรอบนี้ นะ ผมอาจารย์ท็อปนะครับก็มาดูแลรายการเหมือนเดิม นะกดแชร์แล้ว ตามด้วยชื่อเล่น นะ และตามด้วยคำถามนะครับ กดแชร์แล้ว ตามด้วยชื่อเล่น นะ และตามด้วยคำถามครับ นะ เข้ามากันได้ครับไม่เกินคนละหนึ่งคำถามเพียงเท่านั้น สำหรับรายการของเราในรอบนี้ นะ ซึ่งมีท่านอาจารย์โอ นะ <coughs> และผมอาจารย์ท็อปนะครับ มาดูแลรายการเหมือนเดิม กดแชร์กดไลค์ เป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วย <coughs> นะครับนะ เข้ามาครับ กดแชร์กดไลฟ์ นะ มาครับ นะ เข้ามากันได้ กดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่น นะและตามด้วยคำถามครับ กดแชร์แล้ว ตามด้วยชื่อเล่น นะและตามด้วยคำถามครับ นะกดแชร์ด้วย นะกดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่น นะ และตามด้วยคำถามขอแชร์จริงนะครับ ขอแชร์จริง นะขอแชร์จริงๆเท่านั้น เข้ามากันได้เพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้นครับ สำหรับรายการของเราในรอบนี้ นะเข้ามากัน นะแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่น มาครับกดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นครับนะแล้วตามด้วยคำถาม ถามได้เพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้นครับสำหรับรายการของเราในรอบนี้ครับผมอาจารย์ท็อปนะครับผู้ดูแลรายการเหมือนเดิม นะ กดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่น และตามด้วยคำถามทำตามกติกามารยาทกลางด้วยนะครับ นะผมอาจารย์ท็อปนะครับมาดูแลรายการเหมือนเดิม นะ รายการในรอบนี้ก็มาแล้วขอผู้แชร์นำหน้าขึ้นก่อนครับ เอาแชร์กลุ่มหน้าเฟซมาถามมาได้เลย เดี๋ยวเข้าไปดูก่อนนะแชร์กลุ่มหน้าเฟซเป็นอย่างไร เป็นแบบไหน มาเข้ามาครับกดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่น นะ และตามด้วยคำถามครับ นะแชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม คือแชร์ลงไปตามกลุ่มอะครับมันต้องมีคำว่าผู้แชร์ก่อนนะ จนมีคำว่าผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อนะ มาครับแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามครับ เข้ามากันได้ไม่เกินคนละหนึ่งคำถามครับนะ อาโบ นะการเงินค่ะความรักมีแฟนค่ะโบคุณจะเอาอะไรผมดูให้แล้วกันเอาดูความรักแล้วกัน ความรักก็คือไปเรื่อยๆเรียบๆเรื่องการเงินก็ยังไม่หวือหวาเพราะการเงินมันไม่มีเหรียญขึ้นนะ ครับกดมีผู้แชร์ขึ้นแล้วครับเอามา ครับถามเข้ามาได้เลยชื่ออะไรนะ อะไรอ่ะแชร์แล้ว หน้าเพจบอกชื่อก่อนครับแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามครับถามมันเข้ามาได้เพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้นสำหรับรายการของเราในรอบนี้ผมอาจารย์ท็อปครับดูแลรายการเหมือนเดิม กดแชร์เข้ามาได้เลย แชร์แล้ว ชื่อเล่น นะ และก็คำถาม นะเข้ามาได้เลยครับมีผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อแล้วนะ ถามได้เพียงคนละหนึ่งคำถามแชร์แล้วต้าแฟนเก่าจะกลับมาไหมคะ ชื่อชัยวัฒน์มา คุณต้องไปตามอ่ะไพ่บอกว่าถ้าคุณตามเขาถึงจะกลับคุณต้องนำเข้ามานะ มาครับ นะมาครับแชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม นะเข้ามากันได้ ใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวด้านหลังตามนี้ครับ <coughs> ติดต่อได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ครับ Facebook โอ้ สิริกร อภิรัตน์นะขอแบบพร้อมโอนก่อนดูนะครับนะขอแบบพร้อมโอนก่อนดูครับดูดวงเป็นอาชีพนะครับนะมาครับ Facebook โอ้ สิริกร อภิรัตน์เบอร์โทร 0619922645 0925929261 ครับ ID รายโอสิริ15และ ID รายโอสิริ16ครับตามนี้ครับ และผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท็อปณเมตตรามหานิยม <coughs> เบอร์โทร 0849266658 ครับ ID ราย AJTOP15 และ ID ราย AJTOP16 ครับตามนี้ครับ นะเข้ามากันได้ครับกดแชร์แล้ว ตามด้วยชื่อเล่น นะ และตามด้วยคำถามครับ นะกดแชร์แล้ว ตามด้วยชื่อเล่น นะ และตามด้วยคำถาม <coughs> นะ ถามกันเข้ามาได้ครับไม่เกินคนละหนึ่งคำถามเพียงเท่านั้น สำหรับรายการของเราในรอบนี้ <coughs> นะเข้ามากันได้ครับ ส่วนใครนะแชร์แล้วอันเรื่องความรักคุณอยู่ในสถานะไหนคุณบอกผมหน่อยยังไม่มีแฟนโสดมีแฟนแล้วไปไปมามาอยู่ห่างไกลอยู่ต่างจังหวัดอยู่ข้ามแดนคุณต้องบอกผมหน่อยไม่ใช่พิมพ์มาว่าเรื่องความรักคุณต้องบอกผมก่อน ว่ามันอยู่ในสถานะไหนความรักของพวกคุณเนี่ย นะ <coughs> มาครับพิมพ์คำว่าแชร์แล้ว ตามด้วยชื่อเล่น นะและตามด้วยคำถามครับแชร์แล้ว บอกสถานะผมหน่อย นะ ถามได้เพียงคนละหนึ่งคำถามบอกสถานะผมหน่อยเรื่องความรักคุณมันยังไง คือคุณถามเรื่องความรักความรักของคุณเป็นยังไงมีแฟนไม่มีเป็นโสดอยู่ยังไงคุณบอกผมหน่อย
ต้นงานนะ
นะผมไม่อ่านแล้วนะ คุณต้องพิมพ์มาใหม่นะคุณอัน นะ พิมพ์มาใหม่ กดแชร์ออกไปเซ่นะ คนละ 9,999 แชร์ แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามถามได้เพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น มีสามีแล้วเดี๋ยวดูให้คุณอันว่าสามีเป็นยังไงไพ่บอกว่าให้ดูสามีคุณให้ดีมีอะไรแปลกๆซ่อนอยู่ นะไพ่มันว่างั้นนะ ผมบอกได้แค่นี้นะ นะ ให้ดูสามีให้ดีๆมีอะไรแปลกๆซ่อนอยู่อ้าวแชร์แล้วนุก นะการเงินจะดีขึ้นไหม การเงินมาจากโลกออนไลน์หรืออิเล็กทรอนิกส์หรือการติดต่อสื่อสารถ้าจะค้าขายออนไลน์จะมีความเจริญรุ่งเรืองมากช่วงนี้นะคุณนุกนะไพ่มันขึ้นแบบนี้ <coughs> นะ ภายใน3 วันนี้นะคุณนุก คุณไม่แชร์ให้ผมนะคุณอะไรคุณเชียร์คุณแชร์ให้หน่อยเพราะว่าต้องมีคำว่าผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อครับ ผมดูเกณฑ์กติกาการตัดสินในการดูผมก็คือกดแชร์คุณดูแค่ปักหมุดไว้อะมีผู้แชร์น่ะก็รู้แล้ว ผมปักหมุดไว้นะ คุณแชร์ให้ผมก่อนถ้าคุณไม่แชร์ให้ผมก็ไม่อ่านนะผิดกติกามารยาทรุนแรง นะโหดเหี้ยมทารุณนะมาครับ กดแชร์ก่อน กดแชร์มีคำว่าผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อแล้วค่อยมาถาม นะ มาครับกดแชร์ก่อนเวลาผมมีไม่มากนะ <coughs> ติดต่อดูดวงหลังไมค์ครับขอพร้อมโอนก่อนดูนะครับได้ที่ Facebook โอ สิริกร อภิรัตน์โอ้ สิริกร อภิรัตน์เบอร์โทร 061 992 2645 0925929261 ครับ ID รายโอสิริ15และ ID รายโอสิริ16ครับตามนี้ครับ และผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท็อปณเมตตรามหานิยมเบอร์โทร 0849266658 ID ราย AJTOP15 และ ID ราย AJTOP16 ครับ ขอผู้แชร์ขึ้นนะครับเหนือชื่อ นะถ้าไม่มีผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อผมไม่ตอบนะครับ อ้าวแชร์แล้วไหนชื่อนัทปิงคนที่คุยอยู่เขาจริงใจกับเราจริงไหม ไพ่บอกมันเป็นแค่เพียงการสื่อสารติดต่อครับถ้าไม่มีผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อผมไม่อ่านนะ เปิ้ลวันนี้จะมีโชคลาภไหมบอกยังไม่มีนะคุณเปิ้ลนะ เข้ามากันครับพิมพ์คำว่าแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถาม นะเดี๋ยวผมจะไปแล้วนะ ไปแล้วนะครับนะสวัสดีครับ